สวัสดีจ้าชื่อน้องชมพู่และสิมาว่านอาหารป่า
แต่อาหารปลาอยู่ ไปไปไปว่านกับน้อง ระวังตกน้ำเด้อ อย่าลงไปไกล ทานอาหารที่นี่ก็ได้ บ่ต้องให้หลายเด้อมันสิตก
ผู้ชายมาเอา ปลาลังจับป่า
กำลังจะปลาได้หลายบ่
ก็ท่านใด
บ่ทันได้อยู่
กำลังดัก
ระวังตก น้ำเด้อค่อยๆวาน เออ
ให้ลองพูดกินด้วยว่าท่านได้กินเลยมันลังมาตรงนี้
บ่ต้องให้หลาย แค่หมด
โห
ปลามีหลายวะ
ไปหมองพูนหมองพูนว่าท่านได้
ว่านอยู่นี่ก็ได้ว่านอยู่นี่ก็ได้
กิน อ้าวแต่หมองพูนมันว่าท่านได้กินน่ะ ว่าแล้ว
มันก็มันก็สิว่ายมาหากินอยู่แถวนี้มองมันว่ายมาน่ะ
อ๋อ ลาว่าว่าแล้วนะ
แม่นแล้วเห็นมองมันว่ายมาหากิน อย่าไปลงเลิกนี่
ได้บ่
มันสิตกขึ้นมา
ได้บ่
อย่าลงไปเลิก
ได้บ่ <laughs> มันขาดดอกบัวไทย
เปียก ปลาเนื้อมึงเนี่ยมันมาจากคุณหรอ
ได้กองด่า เอาไป
จะลงไปเลิกเด้อ กะเพราเก็บเอาไป กะเพราเก็บหมด
บ่
กะเพรา
อืม เฮ้ย อุ้ยปลาน้อยปลาสีส้มด้วยอ่ะ มันคือปลาทับทิม แม่นปลาน้อย
ได้ปะ
ว้ายเขี้ยว
ปลาซิว
ปลาซิว ผู้ไทยเอามือเฮ็ดแบบนี้ก้อนเฮ็ดแบบนี้เราก็เอาวางไว้น้ำเยสีว่านอาหาร หันมามัน
ยากยากยากจะไปพักนอก
เอามัน
จะไปจำ
ไปเลย พี่พ่อจะไปจับปลา
ฮะ
ไปจับปลา
มามา
ผู้ท้าขึ้นมาไปจับปลา
เสียงมาแล้วนะ
มาจับปลา เรานั่งตาแดงเลย
แสดงว่า
สวัสดีดู
ก็ดีไป ใกล้ๆยังก่อน
ข้าตะพงแสงเพชร
คนอยู่ไหนเป็นคนไหน เป็นคนสาย ไม่เป็นอีหยัง
เอามาเลยให้ถ่าย บ้าหรอ ไม่ได้เสีย
อีกได้เขาอีกได้เสียได้กันเออ
ไม่ ว้าว
ชื่อว่าจังไรก่อน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กห้องแสงเพชรวันนี้
เอาขึ้นนักสกุลแสงเพชรมาจะใส่ ปูอยู่ใส่ ปูอยู่จังหวัดนี่ ปูได้ตอบเลย ปูอยู่ใส่
อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์อันนี้อยู่ใส่
อยู่ยังขาว
จังหวัด
ขอนแก่น
เราสิไปกาฬสินธุ์เมื่อไหร่
บ่ฮู้
ไปหาเขาจะไหมไปหาปูปูตีไป
ปุติ
เอาหมดไหม
พ่อพ่อไปจับปลา พ่อพ่อไปจับปลา
จับดอกมันจะต้องมุนหมดหรอ
อีมัมเบ้า เบ้า เบ้า
เอาไปเอาหัวหันไป
เราหัวหาไปว่างไว้ไปว่าง
ไปไปฟังไปมามา ไป
ไอ้อีมัม
มันบ่เว้าดอกสิไปใส่ปากมันยังมันเว้าบ่เป็น
ไหนมอมเมา
ทำไมนกแก้วว่าได้อ่ะ
อืมนกแก้วเนาะ
นี่น้องว้าว
สีม้าพ่อไงดีไหม เอาไม้เสียบไม้ไหวดิล่ะ
เกลียดไหนอ่ะ
ได้ไป
ไปไป บอก มะเขือเทศ
ก็เก็บแล้ว ไปเก็บไป
เมื่อกี้เจอมะเขือเทศ น้ำไม่จิ๋ว น้ำไม่หวาน ได้
เยอะนะ ไปไปทางคุณก็กิน
อย่างนั้นมันเด็ก
เอาเลยว่ามาเก็บกับพ่อปีผัดมา บ๊ายบายก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับก่อน
บายบาย
สวัสดีครับ
จากนี้นะบายบาย
สวัสดีครับ
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊าย บายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย